หลุยชวนชื่นเปิดตัวลูกชายน้องภูมิครั้งแรกเผยวิธีการเลี้ยงลูกป่วยออทิสติกนาน ยี่สิบ ปีหลุยชวนชื่นเปิดตัวลูกชายน้องภูมิครั้งแรกพร้อมเล่าวิธีการเลี้ยงลูกป่วยออทิสติกนาน ยี่สิบ ปีสาเหตุของการป่วยจนกลายเป็นเด็กพิเศษเกิดจากอะไรคุณพ่อหัวใจนักสู้หลุยชวนชื่นที่วันนี้จะมาเปิดตัวลูกชายน้องภูมิภูมิสิทธิ์ครั้งแรกพร้อมเล่าวิธีการเลี้ยงลูกป่วยออทิสติกนานกว่า ยี่สิบ ปีสาเหตุของการป่วยจนกลายเป็นเด็กพิเศษเกิดจากอะไรและอะไรที่คุณพ่อยังเป็นห่วงลูกชายคนนี้ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์พี่หลุยเป็นคุณพ่อที่แข็งแกร่งมากๆเลี้ยงน้องภูมิมาปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว หลุย ยี่สิบ ปี นี่เป็นครั้งแรกที่พาน้องภูมิออกสื่อ หลุย เป็นครั้งแรกครับจริงๆแล้วไม่มีความคิดเลยนะที่จะเอาลูกออกมาแบบนี้บางทีเรากลัวมีผลกระทบกับครอบครัวอื่นที่ลูกเป็นแบบนี้แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งมันถึงเวลาแล้วที่ควรจะพาลูกออกมาเพราะว่าเขาอายุ ยี่สิบ แล้วเพราะหลังจากนี้มันจะยากเพราะหลังจากนี้น้องภูมิไม่สามารถเรียนหนังสือต่อได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือหลังจากนี้ไปเราต้องดูแลเขาแบบใกล้ชิดอยู่ด้วยกันทุกวันบางทีเขาต้องอยู่บ้านไปทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าไปทำงานแล้วเอาเขาไปด้วยได้ผมก็จะไปด้วยให้เขาได้ไปเจอสังคม เห็นว่า ยี่สิบ แต่เรียนจบแล้วสอบเทียบหลุย มหก เห็นบอกว่าอยากให้เห็นโลกกว้างหลุยใช่ก็พาเขาไปเที่ยวที่เขาอยากไปเพราะเด็กพวกนี้เขาอยากเห็นอะไรหลายอย่างก็พยายามพาเขาไปดูแลเขาตลอดดูพฤติกรรมเขาอันไหนที่เขาทำท่าไม่ดีเราค่อยบอกต้องให้เขาทำไปก่อนในความออทิสติกมีหลายลักษณะนิสัย หลุยใช่ครับมีหลายขั้นตอนหลายแบบแยกออกไว้เยอะอย่างน้องภูมิเป็นแบบไหน หลุยถือว่าผมโชคดีน้องจะเป็นในกลุ่มอารมณ์ดีกลุ่มไม่ทำร้ายตัวเองกลุ่มไม่โวยวายไม่ขว้างข้าวขว้างของ มันอยู่ที่เราปลูกฝังตั้งแต่เริ่มเลี้ยงด้วยไหม หลุยผมว่าน่าจะมีส่วนจากพ่อแม่ส่วนหนึ่งถ้าเราไม่ใช่คนเครียดเราสามารถควบคุมค่อยๆสอนเขาสมมุติสอนเด็กปกติสองครั้งแต่นี่ต้องเป็นหนึ่งร้อยครั้งต่อหนึ่งอย่าง ระหว่างที่เราคุยกันน้องเขารู้เรื่องไหม หลุยไม่รู้ครับการประมวลผลความคิดเขาจะช้าบางทีเราถามอะไรเยอะๆเขาก็จะหยุดงงว่าเขาจะตอบอะไรต้องระวังเรื่องอะไรบ้าง หลุยต้องระวังแต่รู้ว่าเขาเป็นออทิสติกเราต้องระวังตั้งแต่ตรงนั้นเลยการเดินข้ามถนนเพราะเด็กพวกนี้ทุกคนมีโฟกัสเดียวสมมุติว่าเขาอยู่ฝั่งนี้เราอยู่ฝั่งโน้นเขาจะเดินมาหาเราเลยโดยไม่รู้ว่าซ้ายขวามีอะไรเราต้องสอนเขาเลยว่ารอพ่อนะแล้วเขาก็จะยืนรออยู่ตรงนั้นเลยถ้าผมไปทำงานออกจากบ้านไปก็โทรไปบอกว่าวันนี้พ่อไม่กลับนะวันนี้พ่อกลับนะตอนที่ทราบอาการของน้องเราสังเกตจากอะไร หลุย เด็กพวกนี้จะมีพฤติกรรมที่สังเกตง่ายๆประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวบเขาจะชอบเล่นของหมุนๆเช่นพัดลมเพดานเขาจะยืนดูวงล้อหมุน อะไรทำให้เอะหรือว่าเขามองนานกว่าปกติ หลุย ใช่มองนานแล้วเขาจะไม่ค่อยโฟกัสเขาจะโฟกัสช้าเคยพาไปตรวจที่โรงพยาบาลทั่วไปเขาบอกไม่เป็นไรหรอกเด็กซนปกติแต่มารู้จริงๆประมาณสามขวบผมเลยพาไปโรงพยาบาลเด็กเขาจะมีการดูแลเด็กพิเศษโดยเฉพาะเขาก็บอกว่าน้องเป็นเด็กพิเศษพอรู้ว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษเรารับมือกับสภาพจิตใจของเราขั้นแรกยังไง หลุยสำหรับพี่ไม่คิดอะไรเลยไม่ว่ายังไงก็คือลูกเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วพี่เป็นพ่อแบบแนวไม่คาดหวังว่าอนาคตลูกจะเป็นยังไงลูกจะทำอะไรพอลูกเป็นแบบนี้ก็ต้องหาวิธีแก้ไขเขาดีกว่าพาเขาไปฝึกพาเขาไปเรียนพิเศษที่เขาสอนกับเด็กด้านนี้โดยเฉพาะคนที่จะรู้สึกวิตกหน่อยคือแฟนเพราะแฟนเขาเป็นบ้านที่ค่อนข้างเรียนตอนเขาท้องเขาจะคาดหวังว่าลูกจะต้องเรียนที่นั่นที่นี่วันหนึ่งเขาก็มีจิตตกบ้างหน่อย ให้กำลังใจกันยังไงบ้าง หลุย ผมบอกเขาว่ายังไงก็เป็นลูกเราเขาเกิดมาเป็นคนแล้วเราต้องเลี้ยงเขาจะเป็นอะไรก็ได้เราไม่ต้องคาดหวังเราไม่ต้องคาดหวังอนาคตว่าลูกจะมาเลี้ยงเราเป็นแบบนี้ไม่ต้องคาดหวัง เห็นว่าห้าปีค่อนข้างยากลำบากเพราะว่าต้องรับมือกับลูกต้องรับมือกับภรรยาด้วย หลุยใช่แล้วก็รับมืออีกหลายอย่างเลยคือสถานที่เรียนจะมีมีน้อยมากเด็กพวกนี้ในกรุงเทพมีค่อนข้างเยอะเฉพาะเขตมีนบุรีที่พี่อยู่ก็มีค่อนข้างเยอะไปโรงเรียนนั้นก็ไม่ได้โรงเรียนนี้ก็ไม่ได้เพราะเด็กทุกคนต้องสอบครูเขาจะรับต้องดูว่าเด็กเรียนได้ไหมถ้าเรียนไม่ได้เขาก็ไม่รับเหมือนกัน แล้วทำยังไง หลุยถือว่าโชคดีน้องภูมิได้เรียนของโรงเรียนรัฐบาลเป็นโรงเรียนร่วมของรัฐบาลอยู่ที่มีนบุรีก็เป็นที่เรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก เลย พี่หลุยมีแนวทางเลี้ยงน้องให้อารมณ์ดีแบบนี้ได้ยังไง หลุย ต้องย้ำเขาไปเรื่อยๆถ้าเกิดเขาอารมณ์เสียพยายามเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเลย ยี่สิบ เรื่องฮอร์โมนก็สำคัญวัยว้าวุ่นเริ่มมาแล้วจัดการยังไง หลุยกับครอบครัวอื่นผมไม่รู้นะผมใช้วิธีเราไม่บอกเขาเรื่องสรีระสื่อที่กระตุ้นเขาเราไม่พยายามหาให้แต่ด้วยวัยของเขาเขาจะมีของเขาเองเขาก็จะมีวิธีการของเขาเขาจะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งเขาจะกอดนอนทุกวันถ้าเขาขึ้นไปข้างบนเขาเงียบก็ต้องปล่อยเขาไปจนกว่าเขาจะลงมาเองไม่งั้นถ้าเราไปเดี๋ยวเขาจะตกใจต้องให้เวลาเขาแค่นั้นเองเกี่ยวไหมมีลูกตอนอายุมากมีน้องภูมิตอนอายุเท่าไหร่ หลุยตอนนั้นผมสี่สิบละตรงนี้เกี่ยวบอกเลยน้องเป็นเด็กหลอดแก้วเป็นเด็กอิกซี่ยุคแรกๆเมื่อก่อนผมมีลูกยากไปทำหลายโรงพยาบาลไม่ติดไปติดที่ศิริราชณตอนนั้นภรรยาอายุเท่าไหร่ หลุยแฟนอ่อนกว่าผมสามปีก็สี่สิบเหมือนกันก็อายุเยอะเหมือนกันตอนนั้นคุณหมอได้มีการพูดคุยไหมโดยอายุเยอะสิ่งที่ควรระวังคืออะไร หลุย ตอนที่น้องเขาท้องเขาเคี้ยวแคร้งเหมือนปกติแต่แฟนเป็นไส้ติ่งแตกตอนท้องก็เลยต้องผ่าไส้ติ่งจริงๆติดแฝดแล้วก็หลุดไปคนนึงเลยเหลือน้องภูมิคนเดียวจนถึงวันคลอดเขาก็คลอดออกมาโดยผ่าแล้วสายรกพันคอเขาขายออกซิเจนประมาณสองนาทีผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่าเห็นว่าการพัฒนาของน้องดีขึ้นค่อยเป็นค่อยไปหลุย ดีขึ้นก็พูดคุยเยอะขึ้นแต่ที่น้องพิเศษคือความจำเขาดีมากในการจำคน หลุยใช่ครับเขาจะจำคนแม่นให้ไปเรียนว่ายน้ำด้วยไหม หลุยผมพยายามมองเรื่องป้องกันอันตรายมากกว่าพาเขาไปเรียนว่ายน้ำตั้งแต่เด็กตอนนี้เขาก็ว่ายน้ำได้ระดับหนึ่งซึ่งน้องเขามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กเขาจะควบคุมเร็วไม่ได้จะถอดกระดุมเสื้อไม่ได้แต่ก็พยายามฝึกอยากให้ลูกเติบโตไปเป็นแบบไหนหลุยผมไม่คาดหวังกับลูกอยู่แล้วแค่ฝึกเขาให้อยู่ในสังคมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เท่านั้นพออะไรที่พี่หลุยยังห่วงน้องมากที่สุดหลุยที่ห่วงก็คือเรื่องสุขภาพเรื่องการกินของเขาอย่างน้องเขาไม่รู้เรื่องการขบเคี้ยวต้องสอนเขาจริงๆทุกคนมีการคาดหมดผมก็คาดหวังให้เขาดีกว่านี้อีกสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ผลักดันให้เขาเข้าวงการบันเทิงไหมหลุยไม่ดีกว่าอย่างนี้ไม่ได้เราเป็นนักแสดงเป็นตลกเราจะรู้อย่างสายันเขาจะรู้แต่นี่ไม่รู้อะไรเลยการประมวลผลไม่ได้สอนเล่นตลกก็ไม่ได้อนาคตถ้าเราไม่อยู่แล้วเราจะวางแผนน้องยังไงหลุยผมเป็นคนมีพี่น้องมีเพื่อนมีพวกเยอะก็อาจจะฝากแต่ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งส่วนหนึ่งเราคิดว่ามนุษย์ขนาดคนที่เขาเสียสติเลยเขาหิวเขาก็หาของอย่างน้องเขาหิวเขาก็บอกว่าหิวข้าวไม่มีใครใจดำไม่หาข้าวให้เขากินหรอกก็ต้องฝากในกลุ่มพี่น้องฝากเขาว่ายังไงบ้างหลุยฝากหลานด้วยทั้งชีวิตยกให้อย่าทิ้งเขาแค่นั้นเองเราไม่มีการคาดหวังอยู่แล้วเห็นว่านอนด้วยกันยังหอมยังกอดกันอยู่เลยหลุยแต่เขาเกิดจนทุกวันนี้เขานอนข้างผมมาตลอด